มันเป็นเรื่องไร้สาระยังไงอะ มัน เขาว่าฉันเกลียดมันมากเลย มันทำให้ฉันเสียใจ มันมีไปมีคนอื่นแล้ว ไม่เอาหน้า ไปหาคนอื่นได้นี่ มันมีแค่คนเดียวแล้ว เขาไม่ควรมีคนอื่น ยังไงเขาก็ควรคู่กับฉัน โอ้โหอย่าร้องเลย ยายมันก็หาคนอื่นได้นี่ อย่าไปหาคนเก่าหน่อย ห้ามไปหาคนเก่า ไม่เป็นไร แต่ว่า นายต้องหาคนใหม่นะ ถ้านายคิดถึงแต่คนนั้น นายก็จะไม่ได้มีความสุขเอานะ และแถมอีกอย่าง นายก็ได้มีชีวิตใหม่ มีชีวิตชีวา นายอย่าไปสนใจคนนั้นเลย คนนั้นมันจางไปแล้วไม่ใช่เหรอ นายเลิกกับเขาไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมล่ะทำไมเธอต้องมีชีวิตใหม่ด้วย เพื่อนนายจะ มาเป็นแฟนฉันไงล่ะ ก็ได้ฉันสัญญาว่าฉันจะอยู่กับนายไปตลอดไป